มองตาไว้ใครเริ่ม
ค่ะ
อ่ะไปนะ
<laughs> อ่ะ
อ่ะพี่เอ็มค่ะกับ moment ล่าสุดกอดคอเออเคลียร์ใจ
<laughs> เอาเลย เอากันเลย ก็ถือว่าเป็นสำหรับเอมอะถือว่าเป็น moment ดีๆสำหรับปีใหม่เลยดีกว่า
อืม
มันก็ โหกี่ปีแล้วห้าปีนะ ที่ไปลงข่าวกับสี่ปีไม่จริงห้าแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่ปีหกสองปีหกเจ็ดก็คือห้าปีแล้วก็แบบว่า
อืม อืม อืม
เคยคิดภาพนี้อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ต่างคนก็คุยกันแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมี
อืม อืม
ก็เออเคยคิดว่าเออมันน่าจะมีวันนี้แหละ แต่ว่า คือมันทุกอย่างมันโฉบกันทุกรอบเลย ไม่เคยได้เจอเลยอะไรเงี้ย
เออ
จนวันนั้นที่ไปเนาะวันนั้นที่ไปไปบ้านโป่ง
เออ
เองก็ไปบ้านโป่งหลายรอบ ก็ไปหลายรอบแบบไปถึงก็ไปนั่งอะไรเงี้ย แต่วันนั้นอะ
มี sense ว่าจะเจอ
มีเซไม่มี sense คือร้านมันปิดหมด แล้วรุ่นน้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยไปร้านนี้ไหมอะไรเงี้ยบอกเออไปสิเพราะเหลืออยู่ร้านเดียว
เออ เออ เออ
อ่ะก็ไป เอ็มจำได้เลยเอ็มลงจากรถแล้วแบบ ไม่ใช่เจออีเนตนะ
เออ
แต่ไม่เคยสังหรณ์เลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอมันไม่เคยคิดอยู่แล้วก็ก็ปกติก็เออไม่ใช่เจออีเนตนะอะไรเงี้ยอีกก้าวหนึ่งปุ๊บหันไปคุ้นคุ้นก็
เออ เออ
อ้าว
เออ
ใจมันก็โอ้โหแบบ สั่นอะมันก็ตกใจมันไม่รู้จะเริ่มอะไรแบบเชิดไหมหรือหรือหรืออะไรหรือ
เอ้ย เออ
กลับหรือรอ
เออเออ
การเตรียมตัวไหมว่าถ้าเราเจอ
มันมีอยู่แล้วแรกๆอ่ะช่วง
เราจะทำยังไง
เออ
แรกๆเนี่ยช่วงแรกเลยอ่ะที่ก็แบบว่า ก็คงไปสองอย่างไม่คงเชิดก็คงร้องไห้อ่ะเพราะมันหลายๆมันมีหลายๆเรื่องราวมากๆที่มันผูกพันกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแต่ตอนนั้นมันเป็นแบบ ฝ่ายปกครองอะไรอย่างเงี้ยใจมันก็สั่นแล้วน้องก็ยืนอยู่แล้วเลยเข้าไปก็ดึงออกมาคุย
เออ ความ ความรู้สึกเรามันตีกันไหมจะเชิดหรือจะร้องไห้ดี
ตอนนั้นไม่มีเลยตอนตอนนั้นไม่มีแต่ตอนนั้นมันใจมันแบบมันไม่ได้กลัวแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีวันนี้จริงๆว่ะ
เออ อืม
คำพูดอะค่ะพี่พี่เองคำพูดกับ
ตอนไปคุยกัน
คำพูดก็บอกเลยบอกว่าเออตอนนี้พี่มีเซรั่มใหม่นะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อ เข้าแล้วนะเข้าแล้ว
แต่ช่วงนี้ถ้าตัดออกนะ ก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบเออมึงวันนี้บอกว่าคำแรกเลยอะแบบเออขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยขอโทษแล้วก็บอกเฮ้ยขอโทษทำไมหนูต้องขอโทษพี่ก็ต่างคนก็ต่างขอโทษกันบอกว่าในช่วงแรกๆมันพอคนเราที่มันมี
เออ
moment กันอะ เราไม่ยิ้มกันอยู่แล้วอะนะตอนนั้นเนอะต่างเองก็บอกว่ามึงก็เข้าใจกูในแบบนี้กูเข้าใจมึงในแบบนี้กูได้ยินมาอันนั้นมึงก็ยินมานี้
อืม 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 อืม
เอว่าไม่แปลกเราก็บอกเฮ้ยเราไม่โกรธเราไม่โกรธเลยว่า เรามันเคยเป็นยังไงมาแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเจออะไรเงี้ยก็
อืม
แสดงว่าใจเราที่ผ่านมาก็คืออยากจะเจอเขาแล้วก็อยากจะเคลียร์อยู่ตลอด
อยากเจออยากเจอคือปีสองปีแรกอย่างที่เอ็มเคยสัมภาษณ์ไปว่า
อืม
จิตเอ็มไม่นิ่งเลยที่เอ็มหายไปไม่ค่อยได้ทำช่องทำอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นมันก็หวิวอะตอนนั้นมันก็หวิวจริงๆแบบเออที่สัมภาษณ์แบบ
อืม อืม อืม
หลายรายการเลยก็แบบเออเราหวิวจริงๆแต่หลังจากนั้นมามันกลายเป็นว่ามันไม่ได้โหยหาว่าอยากเจอแต่มันกลายเป็นรู้สึกว่ามันก็คิดถึง moment เนอะอะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วเพื่อนเพื่อนรอบข้างว่าไงว่ากับมิตรภาพที่กลับมา
ใช่ครับ ทุกคนไม่ว่าอะไรเลยเอ็มโทรบอกเอื้อก่อนวันนั้นน่ะทักหาเอื้อเลยเอื้อบอกดีแล้ว
อืม อืม
แล้วเอื้อก็บอกว่าอยากเป็นยังไงอ่ะ ทำเอาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเพราะมันก็รู้ว่าเราก็พูดถึงมันบ่อยอ่ะพูดถึงเนตรบ่อยว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนมันคลายปมในใจไปเลย
คลายมากปีนี้คลายเลยแล้ววันนั้นดูอยู่ดีก็เป็น life coach เลยโพสใน Facebook แบบ อะไรกับการที่เราได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจมันดีมากๆนะอะไรอยากให้ทุกคนลองทำตามนะ
<laughs> จริง
วันนั้นวันนั้นใช้เวลาคุยนานขนาดไหนคะในการเคลียร์
เดือนกว่าเลยค่ะ
ๆยืนตรงนั้นเดือน
ไม่ไปไหนเลย
<laughs> โคก็ยันเช้าคุยกันแล้วก็แบบคือมันเป็นการที่มันแบบ
เออ
มันติด
เออ
เลยแต่มันก็ยังเคอะเคอะเขินๆอยู่อีเนี้ยก็เป็นแบบเอ้าแล้วช่วงนี้พี่ทำอะไรคะอ้ามีคะมีอะไรแล้วก็แบบว่า
อ่า
หลังจากนั้น
เออหลังจากนั้นก็คือปกติคือมันก็มีเป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วแต่วันนั้นมันเป็น moment แล้วแบบ มันคงเกรงกันแหละเราก็เฮ้ยเราจะแซวเล่นเหมือนเดิมได้ไหมวะหรืออะไรอย่างเพราะมันห่างกันไปนะแต่ก็ต่อกันติดเช้ามาก็นัดกินข้าวก็อยู่กันเกือบเช้าค่ะวันนั้น
อืม อืมอืม เออตอนเช้าก็คือไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน
หลังจากนั้นก็คือเรียบร้อย
อืม
ใช่ก็ดึก
ก็คือเราเราแค่ไปขอโทษเขาก่อนใช่ไหม
ใช่
นะยากไหมไอ้ moment ที่จะก้าวเท้าเดินไปอะไรตอนนั้นที่เรา
เฮ้ยไม่ยาก จริงๆน้องเอ็มคิดว่าการขอโทษใครสักคนหนึ่งไม่ยากนะคะอยากให้ทุกคนลองทำดู
ลองทำกันดูนะ
มันมันไม่ใช่รู้สึกว่าขอโทษไปเหอะเพื่อจะได้จบแต่รู้สึกเฮ้ยมัน
อืม
เฮ้ยเราอยากขอโทษจริงๆอะแต่ไม่รู้จะแบบว่าขอโทษที่พี่เวลาพี่เดินชนก็ไม่ใช่ไงคือแบบว่าเฮ้ยพี่ขอโทษจริงๆนะ
อืม อืม
moment นั้นมันก็บอกเฮ้ยขอโทษก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ เออมันเป็นเรื่องราวที่ที่เราอยากจะไอ้นี่จริงๆ
อืม มันเหมือนพอคลิปมันออกไปคนก็บอกว่าถ้าจริงๆไม่เห็นคลิปนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเคยเหมือนแบบผิดใจกัน
อืม พูดไปเรื่อย
แล้วแล้วอย่างบางคนที่เขาคาดหวังว่าตามใจตุ๊ดจะกลับมา
จะกลับมาทำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเอ็มบอกกับเนทเลยคือมันมี
เออ
moment นี้อยู่แล้วว่าเอ้ยจะกลับมา season สองไหม comeback ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน
อืม
อย่าให้แบบอย่าให้คนอื่น เพราะเราอยู่ในโซเชียลมานานมากเราอยากให้คนอื่นมาบอกว่ากลับมาเพื่อ
อืมอืม
content เลย เอาไปดีกว่าถ้าอยากดูเดี๋ยวก็รอไหวรอไม่ได้ดูต้องห้าหกปีไม่เห็นเป็นอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออก็ลอยสักห้าหกปี
เว็บพนันเอาไปตัดลงเยอะแยะก็ดูไปสิ
ให้ดูเทปเก่าๆไปก่อนเอออ่ะอีกหนึ่งเรื่องเพื่อนเราตอนนี้โด่งดังมากคริสติน่าแซ่แต้
ก็ดูไปก่อน คือ ใครคะ
เอ้าไม่รู้จักแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็โด่งดังโด่งดังค่ะ
เออ
มีชื่ออู้แต่ไม่ใช่คำว่าโด่งดังเอ็มว่านิวมีชื่อมานานแล้วนะไม่ได้หายไปไหนด้วยอีนิวนั่นคือแบบ
อืม อืม
ตะขาบอยู่นะก็อยู่นานนะเป็นคุณยายวรนาถ
อืม เหมือนสิ้นปีที่แล้วมันเป็นปีทองของเขาเลยไหมแบบ
คนเราจะมีช่วงเดียว
เอ้า
แต่ก็ไม่มีแล้ว
ช่วงเดียวเลย
หมดยังตอนนี้หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ปีใหม่ปีใหม่ปุ๊บไม่มีเลยเหรอ
ไม่ไม่แล้วอ้าวก็ปีแล้วปีทองมึงจะปีทองสองปีไม่ได้
เออเออตอนนี้ก็แสดงว่าคิวก็ง่ายๆเลย
ว่างว่างเลยคิวนิวเขาว่าง
เห็นว่าตอนนี้โด่งดังมากมี food support support ด้วย
เอาสภาพเหมือนคนไม่มีข้าวกิน มันไม่ได้แบบว่าโอ้โหน่า support เลย
อืมแล้วเจอกันอยู่บ้างเนาะเขา
ก็เจอเจอเจอกันค่ะนะ
เขาเห็นเขาเดินเท้ากลับ ยู เค ไปแล้ว
ก็ดูดูเท้าสิ อ่ะช่องไหนเนี่ย
ตีมือ
ก็ถลอกไปไรเพราะลงรอพื้นด้วยอะไรด้วย
อ่า
ได้เห็นเขาร้องเพลงในรายการ The Voice ไหมคะ
เห็นค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้กันอยู่
ลองเราเราวิเคราะห์วิเคราะห์เออ
เพลงที่เราร้องบนเวทีกับที่เขาร้อง
เออ
เราเราวิเคราะห์หน่อย
โค้ชที่หันมาเนี่ยนะวันนั้นคือได้มีโอกาสสายตรงกับโค้ชทั้งสี่เลย
เออ เออ
หันมาตกใจว่าทำไมมีแต่เสียง
เออ ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นคนมีบุญนะคะก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทยด้วยที่ ร่วมกันทำบุญ
เออ เอาแสดงว่าสตูจ็อบคิวเออสตูจ็อบภาคต่อไปก็คือหาคิวเอาง่าย
อ่ะมันยากอยู่แล้ว <laughs> จุดจบก็คือก็กลับมาทำกันเหมือนเดิมมันมันปกติอ่ะนะเพราะว่าเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วเวลาร้องพงร้องเพลงอีนิวก็ร้องทั้งวัน
อืม
คนบ้าอะไรขับรถไปมีลำโพงอันนึง
อืม
คือเรื่องที่พี่นิวขับรถเล่นโทรศัพท์ไม่มีจริงนะแต่ขับรถมือเดียวร้องเพลงมีนะ
อ่า อ่า
มีจริงชอบร้องเพลงมาก
อ่า โอเคนะโอเค
เออเซรั่มไม่ถามเรื่องเซรั่มเหรอเฮ้ย
จบเลย เอาครับเดี๋ยวไหน
เออโปรโมชั่นไง เนี่ยถ่ายคลิปตัดกูออกแน่
เอาพูดยังไม่หยุดเลยเลย
ก็ฝากเซรั่มด้วยนะคะเซรั่มสับปะรดเฮ้ยหน้าใสมากอะไรนะเซรั่มค่ะเซรั่ม
เออ เออ
เซรั่มแบรนด์อะไรนะชื่อ
เฮ้ยอันนี้กดปิดแล้วปะเนี่ย
ขายยังไงนะขายยังไงนะ
มีโปรสามเก้าเก้าอันนี้ถ้ามาจากทุกสำนักเดี๋ยวแถมสบู่ให้ด้วยค่ะ
เราเรา เราเรามีชื่อเพื่อให้มันเป็นภาพจำไหมเพราะนาราเขาของพื้นที่ไปแล้ว
เอออีเนี่ยหน้าเหนือหน้าโดนตบนะอีนารากูเปิดตัวเซรั่มสองวันเซรั่มนารามาแล้ว
เออ
ก็ฝากเซรั่มเอ็มด้วยละกันอ่า
เออ โอเค
สรรพคุณยังไงสรรพคุณยังไงพี่เอม
สรรพคุณเขาเป็นเซรั่มสับปะรดช่วยให้หน้าใสเอาลองดูจากตาเนื้อสิพี่ ก็มีรองพื้นบ้าง
ก็ให้พี่นิวใช้บ้าง
ขอบคุณค่ะ
พี่เอมกล้องนี้ไหนคะ
มามา